สวัสดีจ้า เช้านี้แม่รัฐก็ จะมาฟังธรรมที่วัดเกาะสิเหร่นะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบวัด วัดนี้แม่รัฐจะมา มาบ่อย เพราะว่าจะถ้าวันไหนมา มาฟังธรรมก็จะมาวัดนี้ ไก่เยอะมากเลย ตรงนี้เขาจะเลี้ยงแมวเลี้ยงไก่เยอะ แต่ว่าแม่รัฐก็ไม่ได้ไปถ่ายไก่ให้ดูนะคะ บรรยากาศดีมาก อันนี้จะเป็นฝักทองอุไร เสร็จจากวัดเกาะสิเหร่แม่รัฐก็มาไหว้พระที่อ้ามปุ๊ดจ้อต่อนะคะ มาไหว้พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม นั่งอยู่บนเขาลัง นะคะ อืม แดดร้อน ขึ้นมานั่งหลบแดดบนเขาลัง วันนี้ไปวัดมา ไปวัดแล้วก็ไปฟังธรรม ทำบุญให้พ่อให้แม่ เสร็จแล้วก็ ไปกินข้าว กินเจ เพราะวันนี้เป็นวันพระ แต่รู้สึกยังไม่อิ่ม ก็เลยซื้อ มะจางกับ ไก่อบเจมากิน เสียงจักจั่นเต็มเลย คนเข้ามาเยอะ มาเที่ยวข้างบนแดดร้อนเนาะ น้ำนี่ก็ขอจากวัดมา เอามาขวดเดียว จริงเอามา สองขวดสามขวดเขาก็ไม่ว่าแต่ว่า เขาแช่ไว้ในตู้เย็นเต็มเลย มาขวดเดียวพอ นี่เสียงจักรจันทร์ นี่ก็เหลือบ๊ะจ่างอยู่ลูกหนึ่ง เมื่อกี้กินไปลูกหนึ่งละ ตอนนี้จะเป็นขนม เดี๋ยวไปกิน รอบเย็น บรรยากาศรอบข้างที่นั่งอยู่ตอนนี้นะคะ ต้นไม้สูงๆ แล้วก็มีเสียงจักจั่นร้องเต็มเลย ข้างล่างโน่นก็เป็น เป็นในเมืองภูเก็ต ที่เห็นเขาฝั่งตรงข้ามเป็นเขาโต๊ะแซะ ที่มีลิงเยอะๆ ตรงนั้นก็จะมีจะเป็นวัดหลังศาล ถ้าเป็นนั่งสมาธิก็จะไปที่วัดหลังศาล ถ้าไปฟังธรรมก็จะไปที่วัดเกาะสิเล อุ๊ยมีไก่ด้วย สองตัว ตัวผู้ วันนี้จะไม่เดินร้อน นั่งอยู่ตรงนี้แหละ นี่เป็นต้นไทร โอ้ย ดูรากเขาเต็มเลยเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วย ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัฐด้วยนะ สวัสดีจ้า